สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินยำขนมเส้นน้ำกันจ้าพูนะ มีปลาหมึกด้วยนะจ้าปลาหมึกปลาทู แต่วิธีทำตอนแม่ทำไม่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องเทผักยั่วๆค่ะ มามา มาเด้อคุณยายสี่ห่อผักมื้อนี้มีสอนทอง <laughs> สอนเงินสอนทอง มากินน้ำกันจ้า แต่พริกนี่บ่ให้เว้าเด้อจ้า บักพริกถุงละยี่สิบบาท บักพริกขี้หนู เบิดสวนค่ะ แม่บอกว่าพริกสามช้อนโต๊ะคั่วเอง ย้ำว่าคั่วเอง แล้วก็พริกที่ซื้อมาอีกพริกขี้หนู
พริกป่น
เออพริกป่นสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ อะไรนะพริกขี้หนูหนึ่งถุง แล้วก็ปลาร้าสี่ตะบวยเหรอ แล้วก็ไม่พอก็ไปเพิ่มเอาเองจ้ะอืม
ปลาร้าไม่เค็มปลาร้าของแม่ชวี
อืมปลาร้าคุณแม่จะหวีหรือว่าสองย้ายข้าวเหนียวค่ะ
อ่า
น้ำบุกิน เพราะว่า
เอาหัวหอม
นั่นไงเออ
นี่หนึ่งข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเก่าไหม้บ้านเฮากินเขาวหลายๆผักหลายเลยพี่น้องผักกาดหอม อืม
รับพี่น้องเด้อขัวบักพริก
เป๊ะเวอร์ยายก็เรากำลังทายแล้วกำลังเฮ็ดน้ำพริก
เอาไม่มากินก่อน
กูไม่หิวกูไม่อยากกูไม่อะไรเลยข้าวกูเม็ดเดียวก็ไม่ตกถึงท้อง
เอาก็นั่งกิน
ก็มึงกินไอ้นั่นไปแล้วไงยำอ่ะ ก่อนก่อน
ยำกูกินนิดเดียว กูไม่กินอะไรเลยกูก็แปลกข้าวกูสาแช่ไว้ว่าจะนึ่งตอนเช้ากินแล้วว่ากินยานี่มัน
แม่หัวหน้านั่งฟังไหนฟังแม่บ่
อือหือเอาใกล้จานนี่มันไกล
เอาจานมาเด้อบ่ได้เตรียมไว้
สวัสดีจ้ายายขอตัวก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยเผ็ดอันนี้อ่าเผ็ดหอม
อืม
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาตำแจ่วเด้อจ้าอืม
อืม
ตำแจ่วหนึ่ง
ไหนย
นี่ไง
ไก่
อืม
ก็ยำขนมจีนนะ
ใส่เห็ดจ้านี่เอาพริกกับเครื่องสวนพุ่นละค่ะนี่ตำแจ่วปลาแดกเนาะค่ะ
อืม อืม
มาพี่น้อง
ำฟาดว่ามึงก็ใส่ท่อนท้องเลยบ่
อืมอืม
อืมพี่น้องพี่น้อง
สอนเงินสอนทอง เอามาจากเกาหลีเนี่ยแม่นบอกอ้าวไม่ใช่
สั่งมาจากสั่งของของเกาหลีนั่นแหละแต่แม่ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวค่ะ
อันนี้แม่สั่ง
เพราะว่าอันงวดก้อนกับหิวมากไงพี่น้องก็เลยนึกว่าเอามาจากเกาหลี
อืมขอบคุณว่าแสบแสบไม้อยู่เด้อค่ะอืมอันนี้กำลังสิเฮ็ดน้ำพริก
เห็นใช้เข้าไป
หนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆอืมเนาะ
เอ็ดจะครอบครัวพาแซบมาแล้ว เขาเอ็ดสองย่างอีกเดียว
ขอบคุณพระแสบดังเนาะค่ะพี่น้อง
อุ้ยเก่งว่ะโทรศัพท์กูอีเฟียงถึงกับป้า
ขอบคุณพระแสบดัง
เป็นไงของรีบได้ของใหม่ละ
ทายยังกับบ่ได้
ขอบคุณพระแสบดังมากพี่น้องค่ะ
ทายไปไปถึงหาอาทิตย์ดับไปถึงหาอาทิตย์ดับ
ยายเราจมเรื่องโทรศัพท์เรา
เอามาแยกกับฮ้อนกับฮ้อน งัดออกมาหมดเลย
บน
เบื่อ
บนเรื่องโทรศัพท์นางพี่น้องเฝ้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นางนี่เด้อเฝ้าให้นางฮอดพันคนสี่พันชั่วโมงพี่น้องจ๋านางที่ได้ไปซื้อใหม่อืมอืม
ตอนกินแรก ๆ ว่ามันอร่อยพอกินไปกินมาเริ่มไม่อร่อยแล้วก็เริ่มอิ่ม
อ้าว
โอ้ยทั้งเข่าทั้งหยังเนาะ
อืมมันก็แซ่บเอง
ข้าวกูกินนิดเดียวเองหรอกหวี
ตามกินนิดเดียว
ช้อนหนึ่งเนี่ยมั้ง
กินนิดเดียวมันก็อืดเลย
มันก็แซ่บเลยล่ะ
โอ้
เอาเอาหัวหน้าใจเย็นๆค่ะ
ช้อนมันเล็ก
อืม
ตำแก้วเพื่อเด็กหน่อยมื้อนั้นน้ำบางมองพี่บาทไม่บ่มี
เดี๋ยวแม่มีตังค์เหรอเล็ก
โอเคนะจ๊ะเดี๋ยวสิเว้าเรื่องอันการเฮ็ดเฮือนให้ญาติมาอยู่น้ำอีกก่อนจ้าเอาไว้ซ้ำนี่อืมดีเบิดแหละ เดี๋ยวยังพอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ